ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองอะไรไม่ได้บ้าง ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองไม่ได้ถ้าใช้รถนอกอาณาเขตคุ้มครองคือเอารถไปขับที่ต่างประเทศแล้วเกิดอุบัติเหตุขึ้นประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองไม่ได้นะครับ ประกันชั้นหนึ่ง คุ้มครองไม่ได้ถ้าใช้รถยนต์ในทางที่ผิดกฎหมาย เช่นจี้ชิง วิ่งราวหรือว่าขนยาเสพติด ประกันจ่ายไม่ได้แน่นอนนะครับ ประกันชั้นหนึ่ง คุ้มครองไม่ได้ถ้าใช้รถในการแข่งขันความเร็ว นอกจากจะเป็นการใช้ผิดประเภทแล้ว ยังเป็นการเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุที่สร้างความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ด้วยไม่ควรนะครับ ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองไม่ได้ถ้าใช้เป็นรถลากจูง นอกจากว่าจะเป็นรถสำหรับลากจูงอยู่แล้วนะครับ ประกันชั้นหนึ่งคุ้มครองไม่ได้ถ้าเมาแล้วขับดื่มมากกว่าที่กฎหมายกำหนดคือมีปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือดมากกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ประกันภัยชั้นหนึ่งไม่คุ้มครองนะครับ